วันนี้เรามีภารกิจต่อไป ภารกิจต่อไปเราจะไปทำอะไรนะ ตั้งแต่เมื่อวานนี้เราไปซื้อมันแกวมาแล้ว
แจกอาหารลิง
ไปซื้อมันแกวไปให้ลิง
แจกลิง
<laughs> กินมันแกว กินมันแกว กินแล้วตดใส่แมว เออ เอาขึ้นบนรถเลย นี่แหละ วันนี้เราจะไปร้อยเอ็ด แล้วเราจะไปแวะบ้านกู่กาสิงห์ เราจะไปโยนให้ลิง เราก็จะตัดให้มันเป็นชิ้นก่อน เพราะว่ามันจะง่ายต่อการโยนให้ ถ้าเป็นพวงเราก็มัวแต่จะแกะ เราก็กลัวลิงด้วย <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อน เดี๋ยวเราไปพ้อกันอยู่กับลิง มาฮอดแล้วหม่องที่เฮาสิเอาอันมันแกว มันแกวมาให้ลิง เห็นไหม เห็นลิงน้อยไหม เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างใน เราจะขี่เข้าไปข้างในก่อน แล้วก็หาดูว่าที่ตรงไหนที่มันจะอยู่ ส่วนมากจะอยู่ฝั่งนั้น หรือไม่ เอ้ย เขานั่งหาเหาให้กันอยู่ เราต้องไปที่ทางโน้นดีกว่า หรือยังไง หรือโยนออกไปเดี๋ยวนี้เลย ฝั่งทางนี้ก็จะไม่ได้กิน ไม่ เราทยอยทยอยเอาให้ดีกว่า จากตรงนี้แล้วก็ไปทางโน้นด้วย
โอ้ย อ๋อ นี่บุญข้าวสาก
มื้อนี้มีบุญ
นี่มันมืดแต่มันไม่
ไม่เป็นไร เราก็โยนออกไปได้เลย
ลง
โยนไว้ โยนไว้ ลงประตูฝั่ง โยนไว้ โยนไว้ทางนู้นเลย ตอนนี้เราก็จะโยนให้ข้ามถนนไปฝั่งนู้นเลย ไม่เป็นไร โยนทิ้งไว้นั่นแหละ เห็นไหม เขาเริ่มเห็นแล้ว โยนไว้เยอะๆ เลย แล้วเราก็ไป
อันนี้มันฝนตกมันก็เลย
อ่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเขากำลัง
โอ้เดี๋ยวขึ้นมา
กันไป เขาได้คนละอันเขาก็ขึ้นต้นไม้ไปแล้วนี่ไง ขึ้นต้นไม้ไปแล้ว เขาได้คนละอัน เดี๋ยวเราไป ข้างหน้าอีก
หน่อยเนาะ ไม่กินแล้ว
อร่อยไหม
ที่นี่คนหน่อยนะมัน ที่คนตรง
ฮะ ไป เขาได้ทุกตัวแล้วแหละ ไปเลย
เดี๋ยวมันจะไม่ไหวคุณจะได้
แมน
เออ
เขานอนอยู่ฝั่งไหนไม่รู้ เขานอนอยู่บนต้นไม้เนี่ย มีคนเอากล้วยมาให้อยู่เห็นไหมจะมีรอย กล้วย
เป็นดี เพื่อ
เราขออนุญาตโยนแบบนี้เลยนะคะ อันนี้บ่ทันได้เคยเข้ามาเบิ่งกูอยู่ในวัดนี้จะมีกู นี่ไงลิงอยู่บน เอาจากใกล้ๆตรงนี้ใช่ไหม เห็นไหม
ตรงนี้เลยก็ได้ มันมาหลายอยู่เดี๋ยวเอาลงตรงนี้แหละ นี่ตัวใหญ่ๆ กินเจ เออ <laughs> ลงมาที่
อะไรจะ ตกไหมตกหลุมไหมตกหลุมไหม ปิ้ว
มาแล้วอุ้มลูกมาแล้ว
อยู่ฝั่งไหนอะฝั่งนี้มีไหม
เออ รับได้
<laughs> รับได้
รับได้รับได้โอ้เก่งจัง เก่งลูกพ่อ ให้ลูกตาบอด โอ้ มาแล้วอุ้มลูกมาแล้ว
อยู่ฝั่งไหนอะฝั่งนี้มีไหม
เอิ้นไปเลย เลี้ยงลูกพร้อม โอ้ ตัวนี้ตาบอด ยิ้มหน่อย
ท้ายคลิปจริงๆ แล้วจะมีเอามันแกวไปให้ลิงอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งนั้นลิงจะเยอะมากเลย แต่ลืมกดถ่าย ก็เลยไม่ได้ภาพบรรยากาศ คลิปนี้เจ๊หมวยก็ขอฝากให้กดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะคะ ฝากกดติดตามด้วย สวัสดีค่ะ